สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนักหมากรุกไทยทุกๆท่าน วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
โหดกว่านี้มีอีกไหม
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนะครับ ลูกสาวนะครับน้องใหม่นะครับ นางสาวจุฑามาศพันงอกนะครับ ได้ไปแข่งหมากรุกนะครับชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด นะฮะกันยาที่ผ่านมานี้นะครับ ก็น้องใหม่นะครับได้ลงรุ่น เยาวชนหญิงนะครับ อายุไม่เกินนะ สิบแปด ปีนะครับ วันนี้เราทำสำเร็จแล้วนะครับ เราได้แชมป์ประเทศไทยในรุ่น ยู สิบแปด นะฮะบุคคลหญิงนะครับอือหือเป็น อะไรที่น่าภูมิใจมากนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องใหม่ไว้ณที่นี้นะครับแล้วก็เป็นแชมป์เมเจอร์แรกที่ ช่างยันนะครับภูมิใจมากที่สุดนะครับ วันนี้ช่างยันก็กลับมาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับนะฮะอยู่กันในหมากรุกไทยออนไลน์ขั้นเทพ จับคู่มาเจอกับจานจิบโอ้โห เอ๊ะเราเคยเจอกันมาแล้วนี่นะครับอาจารย์จิบ อาจารย์จิบเนี่ยนะไม่ใช่อาจารย์นะเขาเรียกจารย์จิบจารย์จิบนะโอ้โหเล่นเป็นไม้โยงขวาเหมือนกันนะครับแม่สไตล์ของชอบเหมือนกันนะโอ้อาจารย์จิบตอนนี้เอ่ออาจารย์จิบแม่เรียนอาจารย์อีกแล้วนะ อาจารย์จิบตอนนี้นะเรตติ้งไป หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด โอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเอามานะครับเจอไม้ยงขวาไม้ยงขวาเจอกันของชอบของครอบครัวนะ วันนี้ช่างยันเป็นสีขาวก็ เป็นขุนวังนอกบ้างนะครับเล่นวังในมาเบื่อแล้วนะวังนอกบ้างนะเปลี่ยนไอเดียเปลี่ยนการโจมตีการยืนของขุน ลักษณะนี้ก็เอาเรือมาประคองคู่เอากูต่อสู้ปูเป็นปีกอินทรีเข้ามาก็กินตัดกูเข้าไปนะไม่รู้นะขึ้นมาแบบนี้กินตัดเข้าไปแล้วก็แทงฝังสูงเข้าไปอีกอืมจัดไปนะโอ้โหขุนโดนกดอยู่ด้วยนะ นะจานจิบว่ายังไงนะนะครับ นะกินมาไหม ถ้าไม่กินช่างยันจะแทงเม็ดอีกโอ้ไม่กินนะไม่กินไม่กิน อย่างนั้นก็แทงเม็ด ยัดเข้าไปโห นะ คือแทงถอยแทงถอยอ่ะนะ นะแทงไล่ถอยไปถอยกลับไป จะถอยไม่ถอยเอากินสวนเข้ามากินสวนเข้ามาจังหวะนี้ เอาเบี้ย เอาเบี้ยกิน หรือเอาเม็ดกินดี อืมตำแหน่งเรายืนนี่เรามีเรือกดนี่ผมว่าเอาเม็ดกินเข้าไปดีกว่านะเผื่อจะไปยืนทั้งยืนแท่นนะกลางกระดานนะเม็ดกินกวกเข้าไปนะเพราะเรือเรากดอยู่นะครับนะเรือเรากดอยู่นะเราไม่กลัวม้าเขาโยกเข้ามาม้าโยกเข้ามาก็แทงม้าเด้งกลับอีกอ่ะเอาเออนะ เรามีโอกาสที่จะเอา อ่าเบี้ยกินเข้าไปแล้วก็เม็ดแทงเข้าไปนะยืนจังหวะตรงกลางนะครับยืนตำแหน่งนะฝังสูงเข้าไปเม็ดฝังสูงเข้าไป แต่นี้คู่ต่อสู้ว่ายังไงนะครับอือหือ แม่ จับ มาเจอกันตอนนี้สนุกสนานอีกแล้วโอ้โหจานจิบกินเข้ามา จังหวะนี้เราก็กินกุบเข้าไปอ๋อ จานจิบหวังจะเปิดลุกไม่ได้เปิดแล้วครับหนีแล้วครับอยู่ไม่ได้นะโอ้โหให้เปิดลุกนี่บันเทิงไปหมด เอามามาจับโคนแม่ เอามามาจับโคนเดี๋ยวเราจะต้องเอาขุนขยับไปข้างในนะฮะเอาเรือมาผูกอีกตัวนึงก่อนนะครับนะมาผูกไว้ก่อน เพราะว่า เอ่อต้องเอาขุนไปหลบนะขุนไปเข้าป้อมให้ดีนะเดี๋ยวเอาโคนขึ้นมานะครับ คู่ต่อสู้เขายังขึ้นไม่ได้นะโอ้โหตำแหน่งนี้ตอนนี้ก็ถือว่า เราค่อนข้างจะมีเปรียบนะ เล็กน้อยแล้วนะครับคู่ต่อสู้หวังว่าจะตีเบี้ยปูเบี้ยเข้ามาแทงฮะละลายเบี้ย แต่นี้ไม่สนนะฮะ เราไม่สนอยู่แล้วแทงมามีม้ามีเบี้ยนะเอาโคนยัดเข้าไปก่อน คู่ต่อสู้ลอยม้าเข้ามาเลยโอ้โห ม้าแบบนี้กินกวบเข้าไปกินเข้ามาโอ้โหเอานะ หนีก็ไม่ได้นะหนีเขาหงายเอาหนีหงายก็บังไว้นี่ขอยืมนะยืมเบี้ยบังหน่อยนะครับนะกินตัวเองไม่ได้นะขอบังไว้หน่อยนะ โอ้โหม้าไม่มีนะม้ามีมาตัวเดียวนะ ลุกเข้ามากลางอากาศไม่ได้นะครับเข้ามาไม่ได้ จังหวะนี้ คู่ต่อสู้ยัดโคนเข้ามาแล้วก็กินตัดกุบเข้าไปแล้วก็เอาเม็ดแทง แทงโคน แทงโคนนะ แทงโคน ยัดเข้าไปเอ้าไม่ได้แทงริมอีกโอ้ คนเสียหลักเอาม้าพองม้าพอง <laughs> โอ้โหคนคนกลับไปอย่างนี้ม้าพอง โอ้โห นะ แหม่ม้าตัวนี้นะยืน ยืนกลางกระดานอย่างเท่เลยนะ จังหวะนี้ คู่ต่อสู้ โอ้โห เดินไม่ออกนะฮะ แต้มนี้เอาเรือออก เอาเรือออกยึดคลอง ยึดคลองด้านขวามือ เขาขึ้นมาไม่ได้นะ ขึ้นมาก็ ขึ้นมาก็ได้กินเบี้ย ได้กินเบี้ยมีประโยชน์นะครับ ด้านซ้ายมือนะ จังหวะนี้เราเอา เอาเรือออกนะ ออกขวามือดีกว่านะ ออก เนี่ย ลอง ลองอะไรเนี่ย ลอง ลองห้า ลองหกเนี่ยนะ เอาเรือออกมา มาคลองนี้นะ นะ ออกมา เพราะว่าเอาเรือมายึดคลองแล้วก็ อาจจะมาตีลอยลุกได้นะ ลุกได้นะ นะ คู่ต่อสู้ โอ้โห ต่อเลย <laughs> ต่อ แม่ ต่อเรือซะแล้ว แต้มนี้เราไม่เอานะ เราไม่ยอมต่อนะ เราเอา โขนขึ้นไปบุกนะ กันม้าขึ้นมาด้วยนะ โขนขึ้นไปบุกนะ อาจจะมีสลับม้าออกมา เอาม้าไปไหน โอ้ ม้ากลับไป ม้ากลับไป จะขุนหนีเหรอ ขุนหนี จังหวะนี้ได้ทีแล้วนะครับ อือหือ ต้องหูตาให้ไว นะ ต้องหูตาให้ไว นะครับ แต้มนี้มีแต้มมาอีกแล้วนะครับ แต้มจนมาอีกแล้ว นะ ไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้เห็นหรือเปล่านะ แต่เราเห็นก่อน เห็นทันนี่ เขาเรียกกันล็อกลอดคอม้า ลอดคอม้า โอ้ แก้ไม่ได้นะครับ แต้มนี้นะ แทงโคนลอย ลอยเบี้ยเข้าไปนะ โอ้ แก้ยังไงได้นะ โอ้ แก้ แก้ได้ แก้ได้ แก้ได้ก็ต้องเอาเรือมา มาบัง เอาเรือมาบังก็มาตีลุกกินเรือ อืม เอา เอาเรือมาผูกขุนไว้ กดขุนไว้ มาไหม เรือมาไหม เรือ เอา ไม่เอาเรือมาแบบนี้ก็เอาเรือตีลุกเข้าไป จนสวยงาม บอกแล้วนะว่าลอดคอม้า เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกหนึ่งเกมนะครับ โอ้โห เมื่อกี้เกมนี้จบไวเกินไปนะ เดี๋ยว เอฟ ซี บอกว่า ยังไม่จุใจนะ เอ้า วันนี้ฮะ แถมอีกหนึ่งเกมนะครับ มา เจอกับคุณอะไรก็ไม่รู้นะ ขี้เกียจอ่านนะครับนะ ช่างยันก็เปิดไปแล้ว เอาไม่ยอมเดินซะแล้วนะ อือหือ หรือ หรือรอเปิดหมาก หรือรอ เอ ไอ <laughs> มีรอ เอ ไอ ด้วย อ๋อ เม็ดมา มา เอ้ย เอ้ย เม็ดออกด้าน ด้านนี้นะ เม็ดซ้ายป่ะเนี่ย เม็ดซ้ายป่ะเนี่ย แน่ เอา ซ้ายไม่ซ้ายไม่รู้นะ เอาขึ้นทรงรูป ทรงหมากก่อนนะ แต่นี้ก็ เขาเม็ดมาแล้วก็เม็ดไป นะ ปูเบี้ย เขาต้องปูเบี้ย อ๋อ มา อ๋อ เม็ด อ่ะ เราดูโครงสร้าง อ่ะ ตำแหน่งนี้มา น่าจะมีเม็ดซ้ายนั่นนะ แหม เดา เดาถูกแบบนี้นะ ซื้อหวยถูกก็ดีนะ เอาเม็ดซ้าย เม็ดซ้ายก็นะ ลองรับที่ไม้โยงขวาสัก สักทีนะ นะ เราเดินก่อนนะ เราเดินก่อนฮะ หมาก เขาเรียกอะไร ไม้ยงขวาสู้ทุกลูกอ้าวจังหวะนี้ก็ปูเข้ามาก็กินตัดพวกเข้าไปนะฮะ เจอเม็ดซ้ายสไตล์แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะถ้าเป็นตำแหน่งแบบนี้นะ ฝากฝังกันไว้เลยนะฮะคู่ต่อสู้นะร้อยทั้งร้อยนะครับเอาม้ามากินเบี้ยนะฮะเขาไม่ใช้เบี้ยกินแน่นอนนะเขาใช้ม้ามากินนะจะเป็นแต้มนี้นะฮะถ้าใครเล่นเจอเม็ดซ้ายนะเล่นม้ายงขวานะครับแต่ก็ต้องดูให้ดีนะม้ายงขวากับเม็ดซ้ายนี่ไม่ค่อยถูกกันเราก็แทงกลับไปนะ แต้มนี้เราก็พยายามนะเอาขุนกลับไปเข้าป้อมนะนะ คู่ต่อสู้เขาก็จะแสดงเขาเรียกอะไรอ่ะ หน้าเบี้ยหน้าเบี้ยเขาจะสวยกว่านะจังหวะนี้เขาปูมาเขากินตัดคุกเข้าไปเลยเราเราสไตล์บูล้างผ่านนะครับนะ ก็บุกอย่างเดียวนะฮะ แต่นี้เขาใช้เม็ดกินเข้ามาแล้วขุนขึ้นเขาโคนขึ้นมาเราก็ดันอีกแล้วโอ้โหเม็ดเม็ดตายอีกแล้วเม็ดกลับกลับไม่ได้นะ เม็ดโยนเข้ามาอีกแล้ว โยนเข้ามาก็ เอาโคนยัดขึ้นไปนะครับนะขอพื้นที่ในการเดินก่อนนะยังไงก็นะเม็ด น่าจะไม่รอดนะฮะ นะเม็ดกับเม็ดก็แลกกันไปนะ เราก็ขอจังหวะนะครับหมากรุกก็เอานะฮะช่างยันก็เคยบอกเพื่อนๆ เอฟ ซี นะขอทีเดินขอจังหวะเอาไว้ก่อนนะได้ทีเดินได้ทีเดินนะขอเดินนะอ้าวแหม่ขุนคู่ต่อสู้มาอยู่ด้านขวามือก็กินตัดกบเข้าไปเลยเราชอบบูล้างผลาญเอามาตีพองไหม มาตีพองเอาเบี้ยไปก่อนเบี้ยไปก่อนอือหือจะมาไปตีพองเพื่อความบันเทิงเอา แม่เขาระเบิดหน้าบ้านตัวเองก็ได้เนาะ แต่นี้ก็เอาเบี้ยแทงยัดโคนเข้าไปหนีโคนม้าขาดเอาหนีโคนม้าขาดบอกแล้วนี่ไงโก้เข้าไปเอ๊ะบอกว่าหนีโคนม้าขาดต้องปล่อยให้กินโคนอือหือโดนไปเอเล็อีกแล้วนะครับ เอากลับไป กลับกลับไปไล่เหรอโอ้ กินแล้วก็ต้องนะกินแล้วก็ต้องกลับนะ เอาเรือถอยของเจ็ดของแปดเดียว ของเจ็ดหรือของแปดเอาของแปดเนี่ยนะถอยกลับมาของแปดนะโอ้โหนะ เรา คู่ต่อสู้ ปูเบี้ยเข้ามาปูเบี้ยโอ้โห ตรงนี้องค์ประกอบเพียบนะ องค์ประกอบเพียบยัดโคนเข้าไปโจมตีขุนนะโอ้โหสองโคนสองม้าสองเรือขุนอยู่ตรงนี้นะมีโคนตัวเดียวเอ้า มุดหนีอีกเอาอยากกินม้าใช่ไหมอยากกินม้าให้กินไป นะให้กินไปเอา เอาเอาโคน ยัดเข้าไปกินเบี้ย เอาโคนยัดเข้าไปกินเบี้ย เปิดของเรือเอาไม่ไปเอาไปที่เออยัดไปกินเบี้ยเปิดของเรือ ต่อเรืออีกเขาต่อเรืออีกไหม ต่อเรืออือหือ เขาจะต่อเรือเปล่า โอ้โหคุณคู่ต่อสู้อยู่ตรงนี้นะ บอกแล้วนะสองม้าสองคนสองเรือนะสงสัยนะครับ อยู่ได้ก็โอ้โหนะผมไม่รู้จะบอกยังไงเลยนะฮะ เพราะว่าคู่ต่อสู้มาอยู่แบบนี้เดียวๆเอากินตัดเข้ามาเพื่อความบันเทิงแล้วก็ เอาเรือตีพ่องเข้าไปนี่เอายึดก่อนเอาพื้นที่ก่อนพื้นที่ก่อนนะ หลบไปหลบไปแล้วอืม เอาหมากินเบี้ยกวบเข้าไปอีกหนึ่งกวบ นะ เอาเมื่อกี้จะกินม้าเราไม่ได้กินแล้วนะครับอือหือ กินเข้าไปอีกหนึ่งกวบต่อเรือก็ไม่ได้นะโอ้โหนะ อืมคู่ต่อสู้เอา อะไรนะมาต่อแบบนี้จะเอาเบี้ยหงายเหรอเอาเบี้ยหงาย เบี้ยหงายเอาเบี้ยหงายก็ฟรีด้วยนะเอากินโคนก่อนเนาะกินโคน เอาโคนกินโคนกวบเข้าไป เขากินหงายเข้ามาเราก็เอาม้าตีผ่องเข้าไปเอาให้หมดนะกินให้หมดหิว นะออกก็ออกไม่ได้นะออกมาเปิดลุกอีกอะนะโอ้ยังไม่พอยังไม่พอตัวยังไม่พอต้องเอาเอาไปอีก อืมแต้มนี้ กินก่อนดีกว่านะเออเอากินก่อนนะกินก่อนได้เปรียบนะ กินไปก่อนนะ โอ้โหคู่ต่อสู้อยู่ด้านล่างแล้วเอา จะมาทำอะไรจะต่อเรือเหรอ ต่อเรือก็ต่อไป เอาอะไรขึ้นไปดีอะโอ้โห เอา อืมเรือไปไม่ได้ตามม้า หงายไหม หงายหงายไล่เรือไปเอา หงายไล่เรือไป เอาเรือเรือออกไปไหนเอาเรือออกต่อต่อ ต่อกินเบี้ยก็กินได้นะ แต่ไม่เอา ไม่กิน ไม่กินเราเอา อืม เจ้าเรือออกอืมไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ถอย แต่นี้ไม่ถอย ถอยไม่ได้นะหมากรุก เขาบอกว่าห้ามถอยนะเดี๋ยวหกเขาล้มหกเขาล้ม แต่นี้ ผมว่าจะกินเบี้ยไหม กินเบี้ยไม่เอานะเอาเรือลำนี้ไปลำนี้กว่านะ นะลำเดียวเสียไม่พอเอ้าไปไม่ได้เนาะ เออไปไม่ได้ไปไม่ได้ เรือไปไม่ได้ไปตามม้าเขา ตามม้าเขาไปไม่ได้งั้นก็ กินเบี้ยเพื่อความบันเทิงไปหนึ่งกวบ เอา อะไรขอเสมอไหมโอ้หมากเยอะขนาดนี้มาขอเสมอผมไม่ได้เออไล่ไล่เรือ ไล่เรือแบบนี้ก็สวยได้นะครับเอาเรือตีลุกเข้าไป โอ้ไปไหน ไปไหน โอ้โห นะ แหม เอา หลบไปแบบนี้ก็เอาเรือตีลุกเข้าไป นะ แล้วก็ อืม อะไรได้ เอ้า ตาเดียว อีกตาเดียวก็จนแล้ว เอาม้าไปไล่เรือด้วยนะ แล้วก็ขู่ลูกจนด้วย อ้าว นะ ขู่ลูกจนด้วยนะ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ มี อ๋อ มีเอาม้าตีลูกแก้เขินไปทีนึง นะ ม้าตีลูกแก้เขินไปทีนึง ตีลูกแก้เขินก็ลงเลยนะ ลง ลงริมนะ ลงริมได้ไหม เอา เอาหลบขุนมากดทำอะไรได้เราแบบนี้ เอาเรือตีลุกเข้าไป จนสวยงาม โอ้ คู่ต่อสู้ไม่เห็นแต้มจนนะ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ วันนี้นะฮะ ก็นะ เอามาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันสองเกมนะครับ นะ ก็วันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย